อันสิว่าป้าเดือนตั๋ว ป้าเดือนซื้ออยู่ แต่ว่าไปซื้อจากกรมธนารักษ์ เอายางไปทางไหนเนาะนี่เนาะ ไปซื้อจากกรมธนารักษ์ พวกที่เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็ไปเอาหลาย เขาเจ้าไปเอามาหลาย เขาเจ้ามีเงินเขาเจ้าก็เที่ยวไปเอาว่าซั่น มื้อที่แรกเขาเจ้าไปจอง โอ้ย หลายค่ะพี่น้อง โอ้ย อยากนอน ลงนี่ก็สิได้เฮ็ดอันนั้นอีกแล้วล่ะพี่น้อง เอา ลืมเฮ็ดไฮไลท์ ข้าแต่เว้าลืมเฮ็ดไฮไลท์พี่น้อง อีก 2 นาทีก็ลงละ ลงอำลาพาจากพี่น้อง อันนี้มีจักเหรียญนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้ได้มา 8 เหรียญ เหรียญนี้ได้มา 8 เหรียญ ได้มา 8 เหรียญพี่น้อง เหรียญอันนี้ได้มา ได้มาจักเหรียญนะ ได้มา 10 เหรียญ อันนี้ได้มา 10 เหรียญ อันนี้ก็ได้มา 10 เหรียญพี่น้อง ก็เป็น 20 เหรียญพอดี ได้มาสองถุงนี่เป็น 20 เหรียญ นี่ก็ยังคือบ่ใส่จริงๆ เป็น 20 เหรียญ ได้ทั้งหมดมาประมาณ 20 เท่าไหร่นะ อันนี้ 6 เหรียญ 6 เหรียญ อันนี้ 8 เหรียญ โอ้ย ได้มา 20 28 29 อันนี้ 6 7 8 9 10 11 อันนี้ 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 ทั้งหมดได้ 34 เหรียญพี่น้อง ของป้าเดือนได้มา 34 เหรียญงวดนี้ 34 เหรียญนี่เป็นเงินเท่าไหร่นี่ เงินหลายเติบอยู่พี่น้อง 34 เหรียญ อันนี้เหรียญละ 200 ซุมหนึ่งเหรียญละ 50 บาท ซุมหนึ่งก็เหรียญละ 20 บาท ป้าเดือนนั่น แบงก์ไปบ่ได้ ไปมื้อนั้นมันเบิด คนไปไวโพด ป้าเดือนไปบ่ทันเขา แบงก์เลยเบิดก่อน ป้าเดือนเลยบ่ได้ อุตส่าห์เอาเงินไปซื้อแบงก์อย่างดีบ่ได้ซ้ำ บ่ได้เลยพี่น้อง เอาเงินไปซื้ออย่างดีบ่ได้ซ้ำ เลยบ่ได้แบงก์นำเขาซ้ำ งวดนี้บ่ได้แบงก์ ได้แต่เหรียญพี่น้อง ได้แต่เหรียญมา บ่ได้แบงก์ คันได้แบงก์สิไคอยู่ ตอนนั้นนั่นจองอยู่กรมธนารักษ์ ป้าเดือนอยู่ใกล้กรมธนารักษ์เนาะ ป้าเดือนมาอยู่นี่ 20 กว่าปีแล้ว ป้าเดือนก็ไปเอายามเขาเจ้าเปิดจองอันนั้นอันนี้ก็ไปเอาตามจั่งซี้ล่ะ ขอนายไปเอาจอง จองเอาพี่น้อง เดี๋ยวก็สิขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อ บัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณนั่นคุณจิโปมเด้อ ขอบคุณนั่นคุณโตเต ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณพลังเงียบ ขอบคุณสายดัน ขอบคุณผู้มาเบิ่งย้อนหลังให้ ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง ให้มีแต่ความสุข